เพราะเวลาเธอ on the floor เรามันถึงเธอใช้ ออลาเธอเป็นมากายหัวใจเธอไว้แล้วพี่คนนี้เขาอาจจะมีเงินทองและเอามากองให้น้องตรงนี้ตัวพี่นี่ก็รักดีๆเพราะพี่จะมีแค่กันและอย่าไปถ้าเกิดว่าน้องนั้นมีใจก็ช่วยยกซ้ายหนึ่งทีแต่อยากจะได้ความรักที่ดียกขวาอีกทีละกันอยู่แต่ซี on the floor
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับวันนี้เราก็มารีวิวนะครับตัวนี้เป็นชุดมินิเลยก็ว่าได้นะครับเป็นเบสสิบสองนิ้วนะครับกลางสิบนิ้วนะเป็นชุดนะครับจะพยายามจัดให้มันถูกแล้วก็ประหยัดที่สุดนะครับให้พี่ๆได้ไปเล่นกันนะครับ เล่นกันแบบ ประหยัดประหยัดนะครับชุดนี้นะครับเบสสิบสองนิ้วนะครับคู่หนึ่งนะครับออเดอร์หกแล้วก็กลางแหลมสิบนิ้วอีกหนึ่งคู่นะครับก็ ชุดนี้นะครับ power สามร้อยห้าสิบวัตต์หนึ่งตัวนะครับเป็น switching นะครับ เอ วัน นะครับแล้วก็ pre นะครับเป็น pre เอ วัน นะฮะตัวนี้เอ้ยจะเป็น pre เอ็ม เค ซี นะครับผมเป็น pre เอ็ม เค ซี นะชุดนี้จะเป็นไม้ธรรมดานะครับผมก็จะเป็นดอกสิบสองนิ้วแล้วก็แหลมจรวดใหญ่เอ้ยดอกสิบนิ้วแหลมจรวดใหญ่แต่เบสนี่จะสิบสองนิ้วนะครับชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย นะครับก็จะได้เบสสิบสองนิ้วไปสองใบนะครับกลางแหลมสิบนิ้วสองใบนะครับ power หนึ่งตัว switching นะครับเบาๆนะครับแล้วก็ อ่า pre คาราโอเกะนะครับชุดนี้ก็เหมาะสำหรับในห้องนะครับห้องประชุมนะครับหรือว่าห้องร้องคาราโอเกะเล็กๆหรือว่าท่านมีทีวีเปิด YouTube ได้แล้วนะครับต้องการชุดเครื่องเสียงที่ราคาไม่แพงครับอันนี้เบสสิบสองนิ้วนะครับทำตามลูกค้าเลยนะครับลูกค้าเรียกร้องมาต้องการอยากเห็นเบสสิบสองนิ้วนะฮะเบสสิบสองนิ้วเดี๋ยวผมเอาเบสสิบห้านิ้วมาเทียบนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราเทียบเบสสิบสองกับสิบห้านะครับผม นี่ครับสิบสองกับสิบห้านะครับขนาดจะต่างกันนะบางคนชอบเล็กๆนะครับชอบ ชอบเบสแบบไม่ต้องหนักมากนะครับแต่ก็ขอให้มีเบสนิดหน่อยครับก็เหมาะสำหรับที่อยู่ในห้องเล็กๆนะครับห้องไม่ใหญ่มากนะครับชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าจะส่งนะครับผมแล้วก็โอนก็จะส่งนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ พยายามทำอะไรให้มันเล็กๆขึ้นมาบ้างมินิขึ้นมาบ้างนะครับนี่ครับเปรียบเทียบนะครับส่วนชุดสิบห้านะครับเราก็จัดเริ่มต้นอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย เท่านั้นเองนะครับตัวนี้เป็นชุดสิบสองนิ้วนะครับเบสสิบสองนะครับ กลางสิบนิ้วนะครับผมแล้วก็ power บางๆอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าใครอยากให้มันมันกว่านี้นะครับ up power ขึ้นอีกนิดนึงนะครับให้มันแรงกว่านี้ก็ประมาณอีกพันบาทนะครับอีก หนึ่งพัน บาทก็จะได้ power ที่แรงกว่านี้นะครับผมก็ชุดนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับฟังในห้องฟังในบ้านนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไรงบไม่ถึงหมื่นนะครับได้ตู้กลางไปสองใบตู้เบสไปอีกสองใบ power amp อีก pre อีกนะครับ pre ตัวนี้ก็บลูทูธ ยู เอส บี นะครับอ่าเล่น Echo ได้เลยมีไฟวิ่งนะครับผมเดี๋ยวหาเพลงช้าๆฟัง เดี๋ยวมาลองดูฟังเพลงช้าๆนะเบาๆนุ่มๆสบายๆกับชุด เก้าพันเก้าร้อย เบสสิบสองนิ้วกลางสิบนิ้วนะครับผม แต่กลางความจริงจะต้องเล็กกว่านี้นะครับพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยับตู้หน่อยครับตัวนี้ตู้ทดลอง
อ้ายฮักเจ้าอีหลีลีลาวดีน้องฮักอ้ายบ่
เปิดเบาๆนะครับไม่ได้เปิดดังนะครับ
ก็ฮัก คือกันละเนาะคันน้องบ่ฮักคงบ่กล้าเว้า
เจ้าคนชั้นสูงเปรียบดังนกยุงอ้ายมันนก
เดี๋ยวพาไปดูครับ ด้านหลังจะเป็นระบบ Speakon นะครับสายเราจะให้ไปนะครับสิบเมตรนะครับสองเส้นแล้วก็สายพ่วงหนึ่งเส้นนะครับพี่พ่วงนะครับตู้เบสนะครับไปเบสนะครับกลางไปกลางนะครับเบสข้างหนึ่งเบสข้างหนึ่งกลางนะครับ ประมาณนั้นนะครับ
ยืนยัน
ต่อง่ายครับชุดนี้เป็นระบบ Speakon ทั้งหมดนะครับสายก็ วี ซี ที นะครับผม ฟังเพลงครับ
อยากฟังเสีย
กับชุดเก้าพันเก้าร้อย บาท
ง
นี่เราเปิดเบาๆนะฮะ
หอมแก้มอ้ายได้บ่
ที่ก็อายคนนอกไผสิกล้าปานนั้น
เห็นบ่ละเจ้าบ่หากันแค่อ้ายให้หอมยังบ่เฮ็ดให้
บอกสิหอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
อ้ายสิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องเตือนสิเป็นเรื่องใหญ
เป็นชุดที่เล็กๆเลยนะครับตามที่ลูกค้าต้องการครับ
่
อ้ายคนตำต้อยได้หักกับเจ้าบ่ยานความตาย
ขนาดตู้ก็เพียงสี่สิบนะครับความกว้างสี่สิบลึกนะครับห้าสิบสูงห้าสิบเซนเท่านั้นสำหรับเล่นคนเดียวเล่นในห้องนะครับไม่ต้องการที่ ไว้ที่เยอะแยะมากมายครับตู้เราก็ทำผลิตนะครับคู่ละ สามพันห้าร้อย นะครับตู้เบส สามพันห้าร้อย ตู้กลาง สามพันห้าร้อย นะครับ power สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าก็เป็นเก้า อ่า สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อย เจ็ดพันนะครับ power สองพันห้าร้อย เป็น เก้าพันห้าร้อย นะครับปีอีก หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับถ้าซื้อแยกนะครับชุดนี้จบ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่านะครับแต่ว่าจัดโปรไปให้เลยนะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็อย่าลืมนะครับร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมนะครับก็เราจะจัดชุดเล็กชุดใหญ่นะครับมีเยอะแยะมากมายจัดไม่หวัดไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับนี่ครับหน้าลงหน้าร้านนะครับมีอีกหลายชุดมากมายนะครับก็ฝากกดติดตามนะ channel ร้านจุ๊บอินเตอร์นะครับทางช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็ฝากร้านจุ๊บอินเตอร์ทางเพจ Facebook นะครับพิมพ์ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมได้เลยนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับก็เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างเลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ นะครับ add ไลน์มาคุยกันเบอร์นี้แต่ไลน์ไม่ต้องโทรมานะครับแต่ถ้าจะโทรหาผมโดยตรงก็ ศูนย์ แปด สอง ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์ ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมก็ยินดีจัดส่งทั่วประเทศนะครับโอนก่อนจัดส่งนะครับสินค้าเรามีบริการเยอะแยะมากมายนะครับเรารับทำตู้ประกอบตู้นะครับมี power amp จำหน่าย Cosmic อี คิว นะครับดอกลำโพงนะครับ เยอะแยะมากมายนะครับสต็อกเราเยอะแยะนะครับยังไงก็ ฝากชุดนี้ไว้ด้วยกับเบสสิบสองนิ้วเพิ่งรีวิวครั้งแรกเลยนะครับเราทำออกมานะครับตูดออเดอร์หกนะครับฟังสบายๆในบ้านนะครับแบบ ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับเดี๋ยวฟังครับ
อ้ายฮักเจ้าอีหลี ลีลาวดีอ้ายเว้าจากใจ
ยังนะบ่ชัดเว้าไหม เรวัดหักไผ เว้ ไม่เดียวนี้
ตั้งใจฟังเด้ออายหักผู้สาวชื่อลีลาวดี
ยับเข้ามามีแนวบอกพี่ผู้เบาลีลาวดี ชื่อเรวตา
แม่นบ่น้อ เว้าอีหลีได้แม่ บ่แม่นซื้อแบรี่บ่
ตัว
เดี๋ยวพามาดูว่าดอกอะไรที่อยู่ในตู้นะครับ ดอกนะครับนี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับห้าร้อยวัตต์นะครับหนึ่งสองห้าหกนะครับที่อยู่ในตู้ sub bass นะครับก็เราก็ใช้ดอกอย่างดีครับ ส่วนตู้กลางก็จะประมาณตัวนี้นะครับ แม่เหล็กก็จะเล็กกว่านะครับนี่ครับอาจจะสามร้อยวัตต์นะครับแม่เหล็กก็จะเล็กกว่าอันนี้ห้าร้อยวัตต์ครับแล้วก็ดอกแหลมที่อยู่ในตู้จะเป็นจรวด นี่ครับจะเป็นจรวด เอส ที แปดแปดแปดนะครับนี่ครับเราใช้ของคุณภาพแบรนด์ Storm Sound System นะครับ by ร้านจุ๊บอินเตอร์นครปฐมเลยนะครับก็ เราก็จะให้ดูคร่าวๆว่าดอกที่ใส่ประมาณไหนนะครับนี่ครับดอกเบสตัวนี้ดอกกลางตัวนี้แล้วก็ power ตัวนี้นะครับส่วนใครที่อยากได้ power ที่มันหนักแน่นนะผมก็แนะนำจะเป็นตัวนี้นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ พันนะฮะจะได้ตัวนี้นะเบสจะแรงขึ้นทันทีนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับจะแรงกว่าตัวนั้นนะฮะก็ถ้าใครจะเอาตัวนี้นะครับเพิ่ม หนึ่งพัน บาทนะครับก็จะจบ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทก็จะได้ power ตัวนี้ไปนะครับที่ว่าเราจัดชุดสิบห้านิ้วนะครับถ้าใครเอาสิบห้านิ้วเบสสิบสองนะครับเอ้ยเบสสิบห้านิ้วกลางสิบสองก็จะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย กับกับ power ตัวนี้นะครับที่เราจัดอยู่บ่อยๆนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ก็อาจจะลาเพียงเท่านี้นะครับก็
ข้าอยู่ในหัวใจ
ชุดเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะส่งลูกค้านะครับชุดนี้เก้าพันเก้าร้อย
จังได้
บาทนะครับ
สิลืมเจ้าได้ สักที สิเมาดีกรี ไปอีกกี่ ให้ สินอนห้องให้ ไปอีกกี่หน คนบ่มีหัวใจ เมาให้ตายเจ้าก็บ่รู้ตนชีวิตกว่าสิบม คืนแห่งความเหงา จนอายเป็นโรคซึมเหล้าขาดเหล้าแล้วมันสิเหงาเหงาแล้วแล้วมันสิเศร้า สาเหตุก็เป็นย้อนเจ้า
ก็วันนี้ลาเพียงเท่านี้กับชุดเบาๆนะครับฟังสบายๆในห้องนะครับนอกบ้านข้างบ้านเล็กๆน้อยๆเบสเล็กๆนะครับยกคนเดียวสบายๆ power เบาๆ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นวันนี้จุ๊บอินเตอร์นครปฐมลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ